สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะพา ทุกท่านนะครับมาชม Original Diastar นะครับ เป็นกลุ่มที่ขายดีที่สุดของกลุ่ม Original Diastar ณ ตอนนี้เลยนะครับ ทุกท่านคิดว่าเรือนไหนครับว่าขายดีที่สุดในตลอดกาลของ Rado Original ครับ Diastar นะครับเรือนนี้ ลองลองให้ทายดูก่อนก็แล้วกันก่อนที่ผมจะ หยิบให้ดูครับ เรือนที่ขายมาแรงตลอดกาลนะครับ ตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าเจ็ดสอง เลยนะครับ รุ่นนี้ ก็คือเรือนนี้นั่นเองครับ เป็นดั้งเดิมเลยนะครับ ไซส์นี้ สามสิบห้า มิลนั่นเอง เป็นพลอยครับพลอย สิบเอ็ด เม็ด เครื่องรุ่นใหม่จะเป็นเครื่อง Caliber อาร์ เจ็ดหกสี่ ทั้งหมดเลยนะครับ ก็คือสำรองพลังงาน แปดสิบ ชั่วโมงนั่นเองครับ เครื่อง อาร์ เจ็ดหกสี่ ก็จะมีวันมีวันที่ครับ แล้วก็รุ่น Anniversary หกสิบ ปี อันนี้เพิ่งมาใหม่ รุ่นนี้ก็จะเป็น Caliber อาร์ เจ็ดหกสี่ เหมือนกันครับ แต่ว่าจะใส่เรื่องเครื่องของ Nivachron เข้ามา แล้วก็ตัวกระจก ตัวกระจกนี้ที่ก็ตัดแสงนะครับคือเพื่อป้องกันแสงสะท้อนนั่นเองครับ แล้วก็ body รุ่นนี้จะต่างกับรุ่น ห้ารุ่นนี้นะครับ ก็คือทำมาจากเซรามอสนั่นเองครับ ตัวนี้เข็มนี้จะบังอยู่ฮะก็จะเป็นเอกลักษณ์ที่แตกต่าง เดี๋ยวให้ดูครับ ตัวสาย buckle รุ่นนี้จะเป็นบานพับ butterfly ครับ ปีกผีเสื้อครับ ตัวสายก็จะต่างกัน ก็มีความสวยคนละแบบครับ ไซส์อยู่ที่ สามสิบแปด รุ่นนี้ สี่เรือนนี้จะ ไซส์อยู่ที่ สามสิบห้า ครับ รุ่นนี้จะเป็นเพชรครับ diamond สิบห้า เม็ด จะเป็นสายหนาครับ จะมีสายหนาแค่รุ่นเดียวครับ ตอนนี้ที่ยังทำเป็นสายหนาอยู่ก็คือรุ่น diamond นะครับ ที่ทำที่แตกต่างจากรุ่นอื่น ก็คือเพชรแท้นั่นเองครับ เพชรแท้นะครับไม่มีใบ cer ใบ cer เพชรให้นะครับ กระจกก็จะเป็นเอกลักษณ์ตัด ตัดเหลี่ยมลงมา เห็นน้ำเพชรที่สวยงามครับ เดี๋ยวให้ดูสองรุ่นนี้ สองนี้รุ่นนี้ก็เป็น dial ก็คือพื้นหน้าปัดรุ่นใหม่ รุ่นแบบใหม่เช่นกันครับ จะมีเป็นลายดาวนะครับด้านใน อ่าแล้วก็รุ่นนี้สีเขียวครับ เป็นลายดาว เป็นมิติครับเหมือนสามมิติ แต่รุ่นนี้รุ่นดั้งเดิมครับ หลายๆท่านยังชอบรุ่นนี้อยู่นะครับ ผมว่า เพราะว่าดูจาก feedback ของลูกค้านะครับ ถ้าเดินเข้ามา ซื้อ Rado ร้อยคนครับ สี่สิบคนต้องหยิบรุ่นนี้ออกไปครับ ที่เป็นผู้ใหญ่นะครับ ผู้หลักผู้ใหญ่ อายุห้าสิบขึ้น ส่วนมากจะชอบรุ่นนี้ อ่าเรามาดูรุ่นนี้ครับ แต่ถ้าคนที่ชอบข้อมือใหญ่ทรงสปอร์ตต้องรุ่นนี้เลยครับ New Original ครับ รุ่นนี้ก็จะมี เพชรมะยมฮะที่เป็นแบบขันเกลียวกันน้ำหนึ่งร้อยเมตร มี index หลักชั่วโมงที่แตกต่างจากรุ่นอื่นครับ ดูมีมิติอีกแบบหนึ่ง ไซส์ก็จะดูหนานิดหน่อยครับ ไซส์อยู่ที่ สามสิบเก้าจุดเอ่อ สามสิบแปดจุดห้า มิล สามสิบแปดจุดห้า มิล แล้วก็ สามสิบแปด แล้วก็กลุ่มนี้อยู่ที่ สามสิบห้า มิลครับ ดั้งเดิมจะเป็นสายบางๆนะครับ คลาสสิก ก็พาชมประมาณนี้นะครับ อ่า พาชมประมาณนี้ แต่ caliber ตัวเครื่อง อาร์ เจ็ด เจ็ดหกสี่ ครับ อาร์ เจ็ดหกสี่ ทั้งหมดนะครับ แต่รุ่นนี้จะเป็น เจ็ดหกสี่ ที่นามสกุลต่างจากรุ่นอื่นตรงที่ว่า มีเครื่อง Nivachron เข้ามา แล้วก็มี Adjust Fine Position วัดความเที่ยงตรงที่มากขึ้น แล้วก็กระจกตัดแสงนั่นเองครับ ก็คือเคลือบตัดแสง ส่วนเหลี่ยมตัดเหลี่ยมก็คือเหมือนกันทุกรุ่นนะครับ ทั้งหมดนี้ แต่ถ้าอยากดูว่าสวยขนาดไหนก็คือมาลองข้อมือได้ที่เคาน์เตอร์ Rado ได้เลยนะครับ เคาน์เตอร์คีออสเมกาบางนา ครับ ประมาณนี้ สวัสดีครับ